ทีเด็ดยูฟ่าศึกเนิร์ดเทิร์นไอแลนด์โอเพ่นรอบคัดเลือกวันสุดท้าย ศึกนี้จัดทีเด็ดไปเลย สี่ คู่เน้นๆ ทีเด็ดคู่แรกหลิวหงอยู่พบเฉิงกาไว เกมนี้ถึงแม้ชื่อชั้นหลิวหงอยู่จะดีกว่าแต่ฟอร์มในรายการนี้ของเฉิงกาไวนั้นกำลังทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว ในเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะมิงนัชชารัตน์มาได้ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม การออกคิวเขาดูมีความมั่นใจมากขึ้นการเข้าเบรกก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมต่างจากฟอร์มในช่วงหลังของหลิวหงอยู่นั้นไม่ดีเอาเสียเลย พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับมือรองอย่างมาเตอุสบารานอฟสกี้ไปแบบพลิกล็อก สี่ถึงห้า เฟรม มองดูแล้วในสถานการณ์แบบนี้หลิวหงอยู่ไม่น่าจะเอาชนะเฉิงกาไวไปได้ง่ายๆอย่างแน่นอน คู่นี้ลงทุนไปที่สกอร์รวมสูงที่เรท ห้าจุดห้า เฟรมจะดีกว่า ฟันธง สกอร์รวมสูง ห้าจุดห้า เฟรม คู่ต่อมาเป็นคิวของอิชปรีตชาดาพบฉางปิ้งยี่ ฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับดาวรุ่งอย่างฉางปิ้งยี่ เกมล่าสุดก็เอาชนะมือต่อเพื่อร่วมชาติอย่างเจียงจุนมาแบบไข่ไม่แตก สี่ต่อศูนย์ เฟรม ดูออกคิวมีความแม่นยำและมีความมั่นใจมากๆเลยทีเดียว การมาเจอกับอิชปรีตชาดาในเกมนี้ ถ้าจะวัดในเรื่องของลูกแม่น และความแน่นอนในตอนนี้ดูยังไงฉางปิ้งยี่ก็ดีกว่าเยอะ ต่างจากฟอร์มการแข่งขันที่ผ่านมาของอิชปรีชาดานั้น ยังไม่น่าไว้วางใจหลายๆเกมก็พลาดท่าแพ้มือรองไปหลายต่อหลายเกม เชื่อว่าการที่ฉางปิ้งยี่จะเอาชนะอิชปรีชาดาในเกมนี้ไม่ใช่เรื่องยากอย่างแน่นอน คู่นี้ลงทุนต่อฉางปิ้งยี่ที่เรท หนึ่งจุดห้า เฟรมจะดีกว่า ฟันธง ต่อฉางปิ้งยี่ หนึ่งจุดห้า เฟรม คู่ที่สามเป็นของแซคชัวตี้พบเฟอร์กันควิน คู่นี้ถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วดูจะห่างชั้นกันเยอะอยู่พอสมควร ยิ่งวัดกันในเรื่องของผลงานดูยังไงแซคซัวตี้นั้นดีกว่าอยู่เยอะเลยทีเดียว ฟอร์มของแซคซัวตี้ในตอนนี้นั้นกำลังสดออกคิวดูมีความมั่นใจยิ่งความเก๋าเกมก็ดูดีกว่าเฟอร์กันควินอยู่เยอะ เกมนี้มองดูยังไงมือไร้อันดับอย่างเฟอร์กันควินนั้นไม่มีทางสู้แซคซัวตี้ได้อย่างแน่นอน คู่นี้ลงทุนอยู่อยู่ต่อแซคซัวตี้ที่เรทราคา สองจุดห้า จะดีกว่า ฟันธง ต่อแซคซัวตี้ สองจุดห้า เฟรม
ทีเด็ดคู่สุดท้ายเป็นของเดวิดลินลี่เจอกับลีโอนคราวลี เกมนี้ถึงแม้ชื่อชั้นเดวิดลินลี่จะดีกว่าแต่ฟอร์มในรายการนี้ของลีโอนคราวลีนั้นกำลังทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว ในเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะบูซูเรเวสที่ฟอร์มกำลังสดมาได้ สี่ต่อสอง เฟรม ทำให้เห็นว่าลีโอนคราวลีนั้นมีฝีมือที่ดีดูแล้วไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ต่างจากความสดของเดวิดลินลี่ในหลายๆเกมที่ผ่านมาก็ดูจะแผ่วลงไปอย่างเห็นได้ชัดช่วงหลังก็พ่ายแพ้อยู่บ่อยครั้ง มองดูแล้วในสถานการณ์แบบนี้เดวิดลินลี่ไม่น่าจะต่อลีโอนคราวลีในเรท สองจุดห้า เฟรมได้เลย เกมนี้รองลีโอนคราวลีที่เรท สองจุดห้า เฟรมดีกว่าแน่นอน ฟันธง รองลีโอนคราวลี สองจุดห้า เฟรม